ท่านผู้ชมแขกท่านผู้เกียรติที่เคารพไม่อนุญาตให้ อยู่ใกล้ ประตูโดยเด็ดขาดนะครับอันตรายครับ
สำหรับฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศในคู่นี้นะคะได้รับเกียรติจาก ผู้ตัดสินค่ะกรรมการกลางค่ะคุณครูเสกสรร
ปีที่แล้วนี่
ชิงชนะเลิศฟุตบอลมัธยมหญิงค่ะ
ลูกๆความเชื่อคือบุคคลผู้ใหญ่สัญญาณกัน ไปทักทาย ลำน้ำสร้างครับชุมพูหวานแหว กีฬา นักเรียนประถม และก็ระดับองค์การบริหารส่วนตำบลค้อเหนือของเรา ดูดีสอดขึ้นมาจังหวะนี้โอ้โหแม่นิดเดียวครับลูกนี้ ของเราเนี่ยไม่มีไม่มีอัศจรรย์นะครับ ตรงนี้ ถึงไปพรวิไลทันไม่ทันลูกนี้ ไปเข้าซองผู้รักษาประตูหายดีมากครับ หาช่องหาเหลี่ยมหาลายอยู่ แต่พลาดไม่ได้
เอาออกมาทำไม กลับไป
ไม่โดนประมาณนี้
อุ้ยอยู่ตรงนี้สี่
ก็ยังโต้กันไปกันมาครับ คำน้ำสร้าง ชุดเสื้อสีชมพู ชุดดำไปแล้วครับพร วิไล ตุ้ม ระวังครับ ดูดีดูเก็บได้ก่อนครับ อยู่ดีแต่เบาๆเปิดลายทันไม่ทันลูกนี้ อยู่ที่ความเร็ว แม่ วางไว้ ตัวนิดๆหน่อย
ไอ้แข็ง พิมพ์
มีส่วนแต่ต้องตกปานใสเข้าดีโอ้โห ทำที่ออกครับ โอ้โหเป็นสกอร์ครับ กมลวัน ทำอีกทีนึงหรืออีกทีนึงอะไรสะบัดลูกนี้ อยู่ดีต้องไหลขึ้นมาให้เร็วขอเบา ยังไหวของ คำน้ำสร้างนี่ก็เป็นแผนเหมือนกันแต่ทิศทางนี่ครับ ดูช่อง เฮดโค้ชจะรู้ ดูช่องแล้วเป็นอย่างไรนะครับ สุพิญญาสุพิญญาให้ ให้แล้วต้องรู้ ตักศศินขึ้นให้ ปั่นใส่ ยาสุพิญญาสู้ไปไม่ได้ ยังไปกันไปกันมาครับ
ออก เอ้ยอย่างเดียว อย่ากระโดดโต๊ะกับว่า
เมื่อวานนี้ท่านสน ภูวนาถ
อุ้ย
คุณคมอยู่นะครับสุพิญญาสุพิญญาแม่ จะขับเข้าในลูก ลูกนี้คำนำสร้างไหลขึ้นมาช่วยกันไปพัชรีพัชรีทันไม่ทันลูกนี้ยังทันอยู่ พัชรี ดูดูความสามารถเฉพาะตัวพัชรีไปเองครับ พัชรีตัดเข้าใน จังหวะสุดท้ายครับผู้รักษาประตู เราไปก็แต่โดนกลางเลย เป็นขึ้นมา เรียบร้อยครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ตอนนี้ก็ไต่ดาวกลางไปก่อนครับหนึ่ง ประตูต่อศูนย์ โปรดเลือกผู้แทนสมัครสมาชิก ไม่ได้ทั้งคู่ครับ
มันเขาก็ไม่กล้าเล่นเด้มันหมื่น
ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ พื้นสนามอย่างนี้
ตม
สนามแล้วแต่ใครจะทำอะไร ใครวิ่งถึงก่อน แล้วก็พนันออนไลน์ครับสแกมเมอร์ต้องระวังนะครับเป็นยุคใหม่ครับ ให้เข้าซองพอดีพอดีครับ
ป้าดก็จุ่มหลายขนาดประตู
ให้พัชรีเองครับ ปั่นเคิร์ฟปั่นใส่
เอาไม่หยุดบอลไว้นี่
ดี ลุ้นใหม่ครับ ว่าข้อเดียวก็ใต้บอกว่า หลุดไม่ได้นะครับ ถ้าหลุดแล้วเป็นเรื่องเลยนะ มีสักมาดูดิ ประกาศขึ้นไปครับสุพิญญา โอ้ ดีแล้ว นี่เราไปเป็นสองประตูต่อศูนย์ เดาใจสุดพิญญาเลย ดูก้าวเท้านะ แต่ละคนของซีเกมยืมไป
ลูกพวกกะขาเงา
ลูกนี้ ลูกนี้เคาะเบาๆพรวิไลละมาไม่รู้กันครับ
เฮ้ยโอ้ย อุ้ยเราต้องวิ่งไปกรีตามสนาม
ยอมหรือไม่
มันกับสู้หม้อสามสี่ดีเฮ้ย
ปั่นซ้าย
โอ้ยลูกกู
ด้านหน้าด้านหลัง หลังเท้า หาช่องนี่ครับเห็นไหมครับ
เข้ามันนานหนุนเวลาจัง
นักเตะอัด สามประตูต่อหนึ่ง อันนี้ก็นักเตะ อัจฉริยะเหมือนกันครับผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ด ของมาค่ายรถไฟกายอารมณ์ สังคม จิตใจ เหนือสิ่งอื่นใดคือเรายังเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่
สามหนึ่งพลิกสกอร์
อยู่
เอา
ตรงนี้หลุดมาที่พัชรี เปิดลายคู่หูก็ตัดเข้าดี
เนี่ย เนี่ย นั่นนั่นนั่น อู้นางดาคือโอ้นางเป๋าตัวนั้น เสียแต่รองเท้านะต้องสนับสนุนมานะปีหน้านี่
ยังลื่นยังไหลได้ดีครับสำหรับทีมโรงเรียน
ค่ะ ระหว่างโรงเรียน บ้านดูทุ่งโคนพบกับโรงเรียนบ้านคำน้ำสร้างค่ะ